สวัสดีค่ะ นี่ก็จักแม่นคลิปที่เท่าใดแล้วบุ จำบ่ได้แล้วล่ะผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเบลอ คือม่วนแท้น้อ ผู้เพิ่นได้ใช้ไฟก่อนเพิ่นก็เปิดเพลงม่วน สิกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ บัดทีนี้เมื่อยเมื่อย ซั่วสิย่างไปฮอด ซั่วสิย่างขึ้นมาฮอด มื้ออื่นอาจสิบ่ได้พ้อกันเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ไปอีกสายหนึ่งค่ะนี่ ให้คุณพ่อเลาย่างไปหาเกาะขยะออกจากทางน้ำให้มันไหลสะดวกค่ะ ซอยกันจั่งซี้ล่ะค่ะ มัน มันหมู่บ้านเรา แล้วก็มีแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็เบิ่งกันแยงกันอยู่จั่งซี้ล่ะ เท่าที่เบิ่งได้ ซอยกันเท่าที่ซอยได้ ร่มรื่นชุ่มเย็นดีแท้แท้ นี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ย่างเข้าไปดอก มัน มันไกลเติบเมื่อย <laughs> นี่ก็ สอทอที่เลาเอาข้าวมันไก่ไปสู่กินนั่นล่ะนี่บ้านเลา บ้านเลาก็หนักคือกันพู้น หนัก รถสองคันก็ไปนำกันออดหลอด เลาก็เอาบ่ทันคือกันค่ะ บ่มีผู้ใดเอาได้ดอก เพราะว่ามันจำเป็นอีหลี มันไวโพด ไวเกินเหตุ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเราหลายๆ ที่ส่งกำลังใจให้ ค่ะ ผู้อยู่ทั้งพี่น้ำท่วมก็สิสู้ๆต่อไปล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ